ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเกาเชฟนกแก้วสายฟูดการกินไม่เห็นเหตุใจมากับช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรได้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับแล้วก็ฝากเพจแร๊พเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ พิมพ์เข้าไปคำว่าแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับพี่น้องก็สิเห็นนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องนะครับเมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มา ถึงฤดูกาลเฮ็ดนาปังแล้วนะครับนาปีก็เพิ่งพักดินไปบ่ถึง บ่ถึงเดือนเลยนะครับก็เฮ็ดนาปังต่อนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับแต่ก่อนนาปีนะครับเฮ็ดข้าวหอมสยามนะครับบัดนี้นาปังก็สิใส่ ซี พี ตองแปดนะครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งนะครับวิธีการเฮ็ดนาปังเฮ็ดจังใดนะครับ เพื่อสิบ่ให้มันมีหญ้านะครับแล้วก็ให้ผลผลิตสูงๆใส่ปุ๋ยตัวใดใส่ยาฆ่าหญ้าตัวใดนะครับในการฉีดพ่นนะครับค่อยสิเอาหญ้าอยู่นะครับเดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าพื้นที่ทั้งเบิดสี่ไร่เฮาสิเฮ็ดจังใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง แปลงทั้งเบิดนี่ครับแต่ผู้วุ่นก่อไผ่หม่องเถียงนะครับ ปกติกะนาปีกะใส่น่านหากะเอ้ยใส่อัน หอมสยามนะครับแปลงนี้หอมสยามนะครับพื้นที่ทั้งเบิดสี่ไร่กะได้ผลผลิตพอสมควรอยู่นะครับสี่ไร่นะครับ ถูกน้ำท่วมไปแน่นะครับเพราะว่านี่ครับ ของระบายน้ำนี่เพิ่นเอาขี้ดินมาถมใส่จังซั่นนะครับบ่ใส่ท่อนะครับมันตันนะครับมันก็เฮ็ดให้น้ำท่วมนะครับกะผลผลิตเสียหายค่อนข้างสิหลายนะครับถามว่าข้าวหอมสยามได้หลายบ่ได้หลายแน่นอนนะครับพี่น้องขนาด ของผมเฮ็ดลองเฮ็ดปีแรกนะครับอีกอย่างหนึ่งเขายังบ่รู้จักเลยว่าเขามันมักหยัง มักปุ๋ยตัวใดมักจังใดนะครับเพิ่งเฮ็ดปีแรกก็ผลผลิตถือว่าดีนะครับ ได้แปดสิบกระสอบนะครับผมแปดสิบกระสอบนะครับพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่นะครับคันแม่นใส่ข้าวมะลิร้อยห้าก็สิได้ประมาณสี่สิบหรือห้าสิบสอบนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ในการเฮ็ดนะครับปีหน้าสิแก้มือใหม่นะครับสำหรับข้าว หอมสยามนะครับสิเอาไปใส่แปดไร่อ่าอยู่นานอกนะครับ พื้นที่นานอกนะครับอันนี้ก็สิใส่เขาน่านหาเก้านะครับนาปีนะครับแต่ว่านาปังก็ใส่ อ่า ซี พี ตองแปดนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ทั้งเบิด กะสี่ไร่นะครับผมนี่ครับสิใส่ ซี พี ตองแปดตอนนี้ก็เพิ่งไถแล้วนะครับฟังนี่ฟังนี่กำลังเติมน้ำพี่น้องเห็นปะ เติมน้ำนี่ อันนี้น้ำเดี๋ยวครับ น้ำกระสูบน้ำตอนนี้สูบน้ำบาดาลนะครับ เพราะว่าน้ำโขงนะครับ เพิ่นยังบ่ทันได้ลอกคลองนะครับกะสิเฮ็ดก้อนหมูนะครับ เฮ็ดก้อนก็สิได้ขายก้อนนะครับ แล้วเฮาก็สิจัดการแปลงเขาเฮา แปลงนาเฮาดีๆนะครับเฮ็ดจังใด บ่ให้เขานาปังมีหญ้านะครับเฮ็ดจังใดให้เขาได้ผลผลิต ไร่ละหนึ่งตันนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อย มาติดตามกันเบิ่งนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ให้ความเอ็นดูและเมตตานะครับ ช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ที่สั่งเมล็ดพันธุ์เขานะครับไปนะครับ กะเบิดทุกสายพันธุ์นะครับบ่ว่าสิเป็น น่านหาเก้ากะเบิดนะครับ ซี พี ตองแปดกะเบิด ซี พี สิบหกกะเบิดนะครับแล้วก็หอมสยามนะครับ เขาเจ้านาปีที่ค่อนข้างที่พ่อแม่พี่น้องให้ความสนใจหลายนะครับ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ใหม่นะครับ กะเบิดนะครับพี่น้อง ถามว่าผลผลิตดีบ่ก็ถือว่าดีทุกสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าสำหรับเขา นาปังนะครับ ที่อ่อนนุ่มนะครับ กินได้นะครับก็แนะนำเลยครับเห็ด ซี พี ตองแปดนะครับ เก็บไว้กินนะครับ ผมว่า สูสีกันแล้วครับกับน่านหาเก้าแต่ว่าอาจสิอ่อนกว่าน่านหาเก้าซ้ำนะครับ เพราะว่ามันอุ่นบ่ได้นะครับ อุ่นรอบสองนี่บ่ได้กินข้าวเย็นดีกว่านะครับสำหรับข้าวซีพีตองแปดนะครับ แปลงนี้ก็สิเฮ็ด นาหวานน้ำต้มนะครับ สำหรับผู้ใดสิเอาเป็นเพชรเมล็ดพันธุ์นี่บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นนาดำนะครับ เป็นนาหวานผมบ่แนะนำให้ใส่เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับหนึ่งเฮาบ่สามารถลงไปตัดข้าวปนในแปลงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่าง มัน มันบ่เหมาะนะครับเฮ็ด เฮ็ดอ่าเมล็ดพันธุ์นะครับข้าวนาหวานนะครับ ต้องเป็นข้าวนาดำ หรือว่านาโยนเท่านั้นนะครับ ที่เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับ ผม นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำนะครับ พี่น้อง สูบน้ำนะครับ เติมน้ำนี่ครับ น้ำก็มีแต่ น้ำใต้ดินนะครับ หรือว่าน้ำบาดาลนะครับ สูบอยู่พูนอยู่เทิงเถียงคุณลงมานะครับ นี่ครับ แปลงนี้อันนี้ผมไถเลี้ยวแล้วนี่ ถอดผานออก สิไปไถ ฟังนั่นแบบนี้ครับ จนพูนหอดก่อไผ่คุณครับ กะคือเก่านะครับกะอาศัยเกี่ยวห่างๆนะครับขับคูโบต้า อาร์ ที เก้าสิบห่างๆนะครับ จอดจน นี่ครับไถเลี้ยวละมาไถเมื่อเช้านี่นะครับ เขาก็บ่ได้สีเลย ให้แม่บ้านสีนะครับ ก็ออกมาไถนานะครับเลี้ยวแล้วนะครับ ฟังนี่นะครับ นี่ ไถซ่อนคันเรียบร้อยนะครับ ผม นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่ง สูบน้ำนะครับ เติมน้ำ แปลงนี้เป็นของป้านะครับ ของป้าก็สิใส่ซีพีตองแปดคือกันนะครับ น้ำก็ซึมมาเลยครับ น้ำซึมน้ำขี้ตะเลิบนะครับ ซึมมาแล้วก็สิได้สูบให้ป้าน้ำคือกันนะครับ แต่ว่าสูบของผมเลี้ยวก่อนนะครับ แปลงนี้ก็สี่ไร่ แปลงนี้ก็สี่ไร่นะครับ มาถามเบิ่งผลผลิตนะครับ ปีนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ ว่าเขาซีพีตองแปดมันมักหยังแน่บ่มักหยังแน่นะครับ ก็เริ่มเฮ็ดมาได้สองปีแล้วก็เริ่มสิเข้าใจพันธุ์เขาแล้วครับ ถามว่าผลผลิตดีบ่ผมก็ว่า ซีพีตองแปดนี่ก็น่าสิผลผลิต ดีดีดีอยู่ครับ ดีกว่ากับทุกสายพันธุ์แหละครับ ที่ผมเฮ็ดมานะครับ ซีพีสิบหกก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวเม็ดแดงเปลือกหนา น้ำหนักก็ดีนะครับ ผมก็เลยเลือกใส่ ซีพีตองแปดกับ ซีพีสิบหกนะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ซีพีสามสิบห้าสิเป็นเอาบ่นะครับน้าปีก่อนนะครับน้าปีสิลองเอา ซีพีสามสิบห้ามาโยนเบิ่งนะครับ พี่น้องนี่ครับไถกับไถลงบ่เลิกครับ ไถกับประมาณบ่ถึงครึ่งผ่านนะครับ ไถเพราะคนดินขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็สิเอาอีคุบห่างๆนะครับ มาเหยียบเหยียบแล้วเขาก็สิลูบเทือกนะครับ ลูบเทือกถิ่มไว้ยักมือสองมือนะครับให้น้ำมันใสก่อนแล้วค่อยสิหว่านนะครับ ป้องกันเขาเน่านะครับ เพราะว่าถ้าน้ำใสมันก็สิมีแสงแดดที่ก็สิโผล่พ้นน้ำได้นะครับ แต่ว่ากระเพาะถาดไว้แล้วนะครับ ใส่ถาดไว้สามแล้วนะครับ เพาะไว้ประมาณแปลงนี้ก็ประมาณสิบถาดนะครับ เพาะไว้สิบถาดนะครับสำหรับเขามาโยนสามนะครับ มาสามสำหรับบัดเทือมันบ่ออกนะครับ แต่ว่าบ่น่ามีปัญหานะครับเฮ็ดแต่ละปีก็บ่น่าได้ได้สามนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาแปลงเฮ็ดหอมสยามนะครับมันบ่อยเบิดแปลงนี่ครับ ขึ้นมาฮอดพี่พุ่นถึงไฮ่นาพุ่นถึงเถียงนานะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังสูบอยู่นะครับ สูบได้สองมือแล้วครับ ยังบ่เต็มอยู่นะครับ น้ำถามว่าใสบ่ก็ใสอยู่นะครับ นี่ สูบอยู่นี่ครับ นี่เบิ่งนี่ อันนี้ก็เฮ็ดคันนาใหม่นะครับ เฮ็ดคันนาใหม่คันนาหน่อยอะไรมันกิ้วนะครับ เฮ็ดคันนาใหม่แลนคันนาใหม่นะครับ นี่ครับแลนคันนาใหม่ อันนี้ก็ไถแล้วละให้นี่ก็ไถแล้วแล้วนะครับ ผมนี่ครับ นี่ขึ้นมาถึงที่เห็นบ่พุ่นไอคูโบต้าอาทีนะครับ ห้างตัวนั้นก็สูบน้ำตัวนึงก็ไถนะครับเฮ็ดผู้เดียวทุกขั้นตอนคือเก่านะครับ พี่น้องเฮ็ดทุกขั้นตอนเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำนะครับ ว่ามันใสบ่นี่น้ำใต้ดินนะครับ แต่ว่าบ่บ่ถึงกับใต้ดินน่าจะเป็นนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสนิมอยู่ น่าจะเป็นน้ำของน้ำเอียงผู้หละผิวดินบ่ครับ นี่ครับ นี่สูบนะครับเบิ่งน้ำก็ใสอยู่เด้อพี่น้องพูดนะ เออน้ำใสอยู่นะครับ นี่ครับก็สิเติมลงไปจนพูนหอดพูน ก่อไผ่ไกลๆพูนนะครับเติมลงไปให้เต็มนะครับ แล้วก็เสียวอีคุบนะครับอีคุบห่างๆนะครับ อีคุบห่างๆมาเหยียบคือเก่าหัวยำคือเก่านะครับ ตรงนี้คาท่อยังบ่ทันได้ไถอยู่นะครับให้นี่ก็บ่ทันได้ไถนี่ พูนครับคูโบต้า สูบอยู่บน สูบเบิดมือเบิดคืนนะครับพักหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็สูบต่อนะครับ เพื่อเร่งให้มันเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปพุ่น ขึ้นไปเบิ่งคลองนะครับ คลองยังบ่ทันได้ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าเพิ่นหางประกาศนะครับ ทำความสะอาดคลองนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ พากันทำความสะอาดนะครับน่าจะเป็นวันที่เก้าอันนี้อีคุบนะครับ คุบห้างก็ไปซ่อมเรียบร้อยนะครับ บูท บูทมันขาดนะครับก็ใส่ลูกปืนเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลูกปืนเห็นไหมพี่น้อง ใส่ลูกปืนเลยสองตัวนะครับ นี่ครับ ก็สิทำการยำนะครับ อันนี้ก็คือ คลองนะครับพี่น้อง คลองระบายน้ำนะครับสูบน้ำโขงมานี่ครับนี่ที่ปล่อยน้ำโขงมานี่แต่ว่าพุ่นหกอึ้งตึงอยู่นะครับพี่น้อง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม นี่ คูโบต้าห้างกับสูบอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สูบนะครับน้ำ สูบไปฮอดพูนพุ่นละพุ่น พุ่นใกล้สิเต็มละ นะครับ อ๋อจังใดเมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ กะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สิลง ไปว่าเสี่ยวอีคุบลงไปยำเบิ่งอยู่นะครับสำหรับเมื่อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ